แฟชั่นหลากหลายทั้งหญิงชายและทั้งชายและหญิงนะครับ
ค่ะ
ในช่วงที่แล้วเราค้นหากันเลยได้ว่าสุดยอดดาราเจ้าบทบาทประจำปีในแบบรู้จริงป่ะแล้ว
ค่ะ
ในช่วงนี้เราลองมาค้นหาสุดยอดดาราที่แต่งตัวเรียกได้ว่าเริ่มได้อีกนะครับพูดถึงแฟชั่นดารานี่ก็น่าจะแบ่งได้หลายประเภทประเภทเซ็กซี่
อืม ลดได้อีก ค่ะ อ่า
ฮือฮา
เซ็กฮือฮาแล้วก็
บ้าบอ
น่าทึ่งเหลือเกินบ้าบออลังการอะไรประมาณนี้ถ้าในแนวเซ็กซี่ในคุณแจ็คลีนอยากจะส่งใครเข้าประกวดครับ
ค่ะ
ก็แน่นอนนะคะ
แทบจะอยากส่งตัวเอง
นักข่าวอย่างขนาดนี้ดาราไม่ต้องพูดถึงนะคะโหความเซ็กซี่ปีที่ผ่านมาดาราฮือฮานะคะช่าชาโอ้โห
ครับ
ครับ
ออกงานโอ้โหชุดนั้นแบบว่าซีทูแหวกกันเลย
พี่
ถึง
ทีเดียว
ชาใช่ไหม
สะดืออ่ะถึงสะดือ
อะไรนะคะ
พี่ชาใช่ไหมฮะ
อ่ะ
ทำไมคะ
ที่ทำให้โชเล่ใช้หนี้ได้อ่ะ
นั่นก็ถูกนะถูกนะคะ
นั่นก็ใช่
พี่ชาพลอยเชอร์มานก็โดดเด่นนะ
น้องพลอย
ครับ
คะ Chompoo Araya ทุกงานนางก็แบบชนะเลิศตลอดเลยนะคะ
อืม
ของคุณตกลงเลือกส่งใครเข้าประกวดครับวันนี้
ส่งใครเข้าประกวด Chompoo ดีกว่าค่ะ
Chompoo Araya แอร์ฮาเกตนะครับอ่ะ
อารยานะคะ
ค่ะ
ของคุณในแนวหน้าทึ่งเลยฮือฮา
คือฮาฮือฮาดีกว่าฮือฮาเนี่ยต้องเป็นพวกชุดออกงานไปงานใหญ่ๆเนี่ยต้องเรียกเสียงแฟลตเรียก
ครับ ครับ
เสียงฮือฮาจากคนที่ไปร่วมงานขอเสนอคนนี้เลยค่ะพี่จิ๊กนวรัตน์
ค่ะ อ๋อ
พอพูดถึงปุ๊บต้องบอกคนนี้เนี่ยฮือฮาของจริงเพราะว่าชุดเนี่ยจะที่ใส่คือดูเหมือนโป๊นะคะแต่ไม่โป๊
ใช่ถูกถูก อ่า ใช่
ของคุณในแนวแบบว่าโอ้โหประหลาดอัศจรรย์เลย
ค่ะ
โทษ
ครับ
ขอน้องแนวอะไรนะฮะ
แนวประหลาดอัศจรรย์น่าทึ่ง
เข้ากับตัวเองสุดๆเลย
เขากันหน้ามากว้ายเมา
มาได้ไงแนวแบบโอ้โห อย่างนี้เลย
น้องขอเป็น
อ๋อ ใครคะ
อุบวิยะได้ไหมฮะ
คุณอุ๊บวิริยะเลย
ทำไมต้องทำท่านี้คะนุ้ย
เอาละครับเพราะนั้นทั้ง3ท่านเนี่ยส่งเข้าประกวดแล้วครับคุณชมพู่พี่จิ๊กนวรัตน์แล้วก็พี่อุ๊บวิริยะ
ดาราเจ้าของรางวัลเลิศได้อีก ผู้เข้าชิงมี 3 ท่านดังต่อไปนี้ครับ คุณ Chompoo Araya คุณจิ๊กนวรัตน์ และคุณอุ๊บวิริยะ และผู้รู้จริงต่างลงคะแนนเสียงให้น้องชมพู่ 8 เสียง และพี่จิ๊กนวรัตน์ 1 เสียงครับ
เอาละครับประกาศอย่างเป็นทางการเลยรางวัลแต่งกายสาขาเลิศได้อีกประจำปี 2552 คือคุณ Chompoo Araya
นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทาง พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนนะคะที่ร่วมกันโหวตให้แล้วก็รวมถึงรายการรู้จริงป่ะด้วยนะคะที่ จัดโพลอันนี้ขึ้นมานะคะก็ภูมิใจค่ะก็เป็นรางวัลที่แปลกดีนะคะแต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะยังไงก็จะเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจนะคะในการฟิต แต่งตัวต่อไปนะคะจริงๆก็เรื่องของการแต่งตัวเรื่องของแฟชั่นอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่เราก็สนุกแล้วก็ enjoy อยู่แล้วก็ดีใจค่ะที่ การที่เราไปไหนมาไหนแล้วได้รับคำชมแล้วก็คนที่เขาดูเขาก็พลอยมีความสุขไปด้วยนะคะยังไงก็ ปีนี้ก็จะตั้งใจทำเต็มที่เหมือนเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
ความเห็นของสื่อมวลชนคนข่าวเบื้องหลังนะครับก็น่าจะเป็นความเห็นที่สอดคล้องกับคุณผู้ชม
ค่ะ
นะครับก็เรียกได้ว่าเสียงส่วนใหญ่คุณชมพู่ปีนี้เขาปีที่ผ่านมาเขาโดดเด่นจริงๆ
อ่า
แต่พูดถึงเรื่องการแต่งตัวดาราเนี่ยนอกจากสวยเซ็กซี่น่าประหลาดใจน่าตื่นเต้นแล้วประเด็นที่สื่อมวลชนและคุณ คุณผู้ชมจับตามองกันอยู่บ่อยๆก็คือไอ้ปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่าบังเอิญเหมือน
ค่ะ อ๋อถูกค่ะ
คือดารานี่ออกงานกัน 365 วันตู้เสื้อผ้านี่ยาวเป็น10 เมตรใส่ทีเดียวนี่ต้องเลิกใส่เลยเพราะว่าใส่ซ้ำกันไม่ได้มันคนเดียว
ค่ะ อืม
และคำถามในยกแรกของเรานี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวของปรากฏการณ์บังเอิญเหมือนครับแต่ปรากฏการณ์นี้นี่บังเอิญเหมือนแต่ระยะทางไกลหน่อย
อ่า ค่ะ
ดาราสาวของไทยนี่แหละครับ ดันไปบังเอิญเหมือนครับโอ้โหชุดนี้เรียกว่าอยากจะโทรยืมกันเลยนะครับกับดาวฮอลลีวูดคุณเคทฮัดสันภาพนี้ครับ
ค่ะ
นี่เลย
นี่ หนุยทำท่า
นี่ก็เป็นนะครับภาพจากนิตยสารแอลนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2009 ชุดนี้นะครับก็เป็นคอลเลกชัน ล่าสุดนะครับ
เดรสสั้นค่ะ
เป็นเดรสสั้นนะครับ
ถ้าสั้นเดรสสั้นมากอะคะ
อ๋อ เดรสสั้นมากก็อย่าใส่เลยค่ะถอด เดรสสั้น
คำถามอยู่ตรงนี้ครับ คนข่าวเบื้องหลังทั้ง 9 ท่านรู้จริงป่ะว่า ดาราไทยคนไหนครับที่แต่งชุดบังเอิญเหมือนคุณเคทฮัดสันอย่างกับชุดเดียวกันเลย
คุณผู้ชมลองเล่นไปด้วยกันนะครับ ว่าสาวชุดเหลืองคนนี้น่าจะเป็นดาราคนไหน และผู้รู้จริงทั้ง 9 ท่านตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าสาวชุดเหลืองคนนี้คือคุณ Chompoo Araya
คนข่าวเบื้องหลังทั้ง 9 ท่านนะครับมติเป็นเอกฉันท์เลยคือคุณ Chompoo Araya ครับมีใครจำได้ไหมครับว่าชุดที่เธอใส่ชุดนี้เนี่ยครับเป็นงานอะไร
ดารา
เป็นงานสยามดารานะครับเพราะนั้นนะครับดูคำตอบเลยครับว่าเป็นใครครับ นี่แหละครับ คุณ Chompoo Araya นี่เองครับ
นะคะ
เป๊ะนะ
เพราะนั้นในยกแรกนะครับทั้ง 9 ท่านรู้จริง เย้ แหมเรียกได้ว่าสมเป็นคนข่าวเบื้องหลังนะครับ
นะคะ ใช่
ในข่าวนี้นี่ก็เป็นที่ฮือฮาอยู่พักหนึ่งในงานสยามดาราใช่ไหมครับทางสยามดาราเล่าให้ฟังหน่อยครับคุณสุครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไปรับรางวัล Star Sexy ประจำปีของสยามดาราค่ะก็แต่งชุดสีเหลืองอันนี้อลังการ
ครับ
ค่ะ
สวยไปเลยค่ะ เพื่อไปรับรางวัลที่งานนี้ค่ะ
มอบของรางวัลพิเศษให้กับทั้ง3ท่านเลยดีกว่าครับเครื่องหนีบผมเลอซาชาโปรเคิร์ฟโทมาลิน นี่นะครับ